Coming like a Hellcat.
อยู่กับยะนะครับที่ร้านGurutaiyaอันนี้ก็เที่ยง สี่สิบ นาทีนะครับ วันนี้ก็เอายาง soft ยางซิ่งมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ วันนี้ผมมาจะเป็นล้อขอบ สิบห้าอ่ะเป็นยางขอบ สิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Hero นะครับ รุ่น อาร์ หนึ่ง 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 นะครับ ตัวนี้เป็นของ Lenso นะครับอ่ะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นยางซิ่งนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ซิ่งสามารถใส่ได้เหมือนกันอ่าแต่ว่ายางเนี่ยสเปคจะมีสเปคจำกัดนะครับ มันจะเป็นสเปค racing ก็คือ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า เท่านั้น ถ้าเกิด หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า เนี่ยจะไม่ทำ หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า จะไม่ทำอ่าหรือขอบ สิบหก รถเก๋งทั่วไปอย่างล้อติดศูนย์พวกนี้จะไม่ได้ทำนะครับ อันนี้ต้องเป็นพวกอย่างล้อที่เราเปลี่ยนแม็กมานะครับ อันนี้สามารถซื้อรุ่นนี้ใส่ได้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มีจุดเด่นก็คือลายเนี่ยค่อนข้างจะสวยนะครับ เป็นลายซิ่งนะครับ เป็นลายแบบไม่สมมาตร แล้วก็ยางเนี่ยแก้มยางเนี่ยเป็นตัวหนังสือสีขาวแบบนี้อ่าทำให้ใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะดูเด่นนะครับอ่าตัวนี้เป็นยาง soft อ่าตัวนี้รับน้ำหนักได้เส้นหนึ่งเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมต่อเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นสี่เส้นก็ตกประมาณตันไปๆนะครับ สามารถบรรทุกได้นะครับ ส่วน tread wear เนี่ยบอกก่อนว่า tread wear เนี่ยน้อย แล้วก็หนึบด้วยนะครับ tread wear อยู่แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเองนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยถือว่ายางเนี่ยค่อนข้างจะเกาะถนนดีมากๆเลย ถ้าเกิดตามท้องตลาดตอนนี้นะครับ ก็จะมี Hero อาร์ วัน ที่ tread wear ต่ำที่สุดแล้วนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็อาจจะเป็นเซติโน่อ่าอาจจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ หรืออาจจะเป็นโตโยนะครับอ่าแต่อันนั้นราคาจะสูงขึ้นนะครับ แต่รุ่นนี้คือราคาค่อนข้างจะไม่แพง แล้วก็คุณภาพเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ สามารถใช้ในสนามแข่งได้ แล้วก็บนท้องถนนทั่วไปนะครับ สีขาวถ้ามันหมองทำไงเหรอครับอ่าทักไลน์เลยพี่นะครับทักไลน์ผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับนี่ไอ ไอ ดี ไลน์แล้วก็เบอร์โทรตรงนี้โทรมาหาผมก็ได้ เดี๋ยวจบไลฟ์สดนี้พี่ค่อยโทรนะนะครับ ก็เดี๋ยวมันมีวิธีของมันอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ขอบอกแล้วกันนะครับ มันเป็นสูตรร้านใครร้านมันนะครับหนึ่งเก้าห้าสิบห้าตัวนี้ชุดหนึ่งเนี่ย จะอยู่ที่ราคาโปรตอนนี้ที่จัดโปรอยู่นะครับ ผมเหลืออยู่สองชุดนะครับ ขายอยู่ที่ชุดละ หกพันห้าร้อย พร้อมติดตั้งพร้อมถ่วง พร้อมส่งฟรีนะครับ ใครจะสั่งซื้อนะครับ ทักไลน์หายาได้เลยนะครับ ตัวนี้ traction นะครับ ตัวนี้ traction ก็คือระดับ การเบรกนะครับอ่ะค่อนข้างจะดีนะครับอยู่ใน rank A เลยนะครับก็ถือว่าถ้าเราเบรกกระทันหันอ่าหรือเราลุยน้ำเนี่ยแล้วมันจะเบรกอยู่ไหมนะครับก็สามารถเบรกอยู่ได้นะครับอ่าได้ดีค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าอยู่ใน rank A ก็ถือว่ามั่นใจนะครับแล้วก็ระดับการทนความร้อนวิ่งทางไกลต่างจังหวัดอ่าขึ้นเหนือลงใต้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าอยู่ rank A เหมือนกันก็สามารถวิ่งได้ทางไกลเลยนะครับยิ่งร้อนยิ่งหนึบเขาว่านะครับแต่ข้อเสียอ่ามาดูข้อเสียนะครับตัวนี้ ข้อเสียของมันคือ ลายดอกยางอย่างนี้นะครับเรามองเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นลายขวางนะครับลายขวางแบบนี้มันเกาะถนนดีอยู่แล้วอ่าแต่ข้อเสียคือเสียงมันจะดังนิดนึงนะครับแต่ไม่ดังเข้าห้องโดยสารอ่าถ้าพี่เปิดกระจกขับรถเนี่ยยังไงก็ดังครับพี่นะครับต่อให้ดอกละเอียดมันก็ดังนะครับแต่ว่ารุ่นนี้จะดังขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปิดกระจกเปิดวิทยุหรือเปิดเพลงเบาๆเนี่ยเสียงเงียบแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้ก็สามารถใช้งานกับรถบ้านทั่วไปได้นะครับจะไปเข้าตะลงตลาดหรือไปทำงานอยากแต่งสวยๆมาจัด Hero R หนึ่งหนึ่ง นะครับพี่อ่ะแล้วก็ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เนี่ย ก็จะมีหลายสเปคอยู่นะครับก็อย่างเช่นรถกระบะหรือรถเก๋งจะเป็นขอบสิบห้าขอบสิบเจ็ดนะครับรถกระบะก็จะเป็นขอบสิบแปดขอบยี่สิบนะครับก็สามารถสั่งซื้อกับยาได้เลยนะครับราคาเส้นหนึ่งก็ไม่กี่ตังค์นะครับก็ราคาเท่าๆกับยางไทยทั่วไปนะครับราคาถูกจับต้องได้ง่ายนะครับเพราะว่าแม็กซิสเอาง่ายๆนะครับชุดนี้ขอบสิบห้าอยู่ที่ หกพันห้าร้อย อ่าส่วนขอบสิบแปดเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่หมื่นต้นๆอ่าก็ไม่ถือว่าแพงนะครับส่วนคุณภาพก็อย่างที่บอกนะครับ treadwear ยิ่งน้อยยิ่งหนึบนะครับแต่ว่า ดอกยางอาจจะหมดไวนิดนึงถ้าหากว่าเราวิ่งทางไกลหรือใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับเพราะ treadwear มันน้อยแต่ข้อดีคือมันได้เกาะถนนดีมากๆอย่างเราเข้าโค้งเข้าโค้งหรือขับรถความเร็วอาจจะวิ่ง หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดอ่าอย่างนี้ควรใช้ยาง soft นะครับเพราะว่ามันเกาะถนนดีส่วนใครใช้ยาง soft แล้วอยากจะเปลี่ยนยี่ห้อยางอ่ามาใช้ยางรุ่นรถบ้านทั่วไปนะครับก็บอกกันว่าความรู้สึกมันจะเปลี่ยนมันจะรู้สึกเหมือนยางไม่เกาะถนนนะครับเพราะฉะนั้นพี่ต้องมั่นใจว่ายางรุ่นนี้เกาะถนนดีนะอ่าแต่ถ้าพี่ไปเปลี่ยนรุ่นปุ๊บพี่จะรู้สึกเปลี่ยนนะครับอันนี้ต้องยอมรับมันหน่อยนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวคงต้องรีวิว Hero R หนึ่งหนึ่ง ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางของเราเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitter Instagram หรือเพจ Gurutaiya และฝาก add Line ไว้สอบถามด้วยนะครับเผื่อวันไหนพี่ๆสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับผมพร้อมสู้ทุกราคาไม่ว่าใครจะขายถูกกว่าพี่แคปหน้าจอให้ผมเลยลิงก์ Line ตรงนี้นะ ไอ ดี Line ตรงนี้นะครับลิงก์ Line ก็ตามหัวข้อไลฟ์สดนะครับหรือโทรหายาได้เลยศูนย์ เก้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด แปดเดี๋ยวคงรีวิวไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้ามีอะไรมารีวิวเดี๋ยวแจ้งอีกทีครับสวัสดีครับ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ